สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา พูดถึงรายวิชาชีววิทยานะคะเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร Digestive System ซึ่งจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือให้นักศึกษาได้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างหน้าที่การทำงานของอวัยวะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารในระบบย่อยอาหารของมนุษย์ ข้อที่สองก็เพื่อให้รู้และเข้าใจในความหมายของการย่อยอาหารได้ถูกต้อง สาม ก็เพื่อให้รู้และเข้าใจ อาหารที่ต้องผ่านกระบวนการย่อยได้อย่างถูกต้อง และก็สุดท้ายก็คือสรุป กระบวนการย่อยอาหารและนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับระบบย่อยอาหาร Digestive System นะคะ ก็เป็นระบบที่มีความสำคัญเช่นเดียวกับระบบอื่นๆในร่างกาย โดยที่ระบบย่อยอาหารจะทำหน้าที่ในการในการย่อยอาหารและก็ดูดซึมเพื่อสร้างเสริมและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และระบบขับถ่ายก็จะทำหน้าที่กำจัดของเสียออกจากร่างกาย ซึ่งการทำงานของทั้งสองระบบเนี่ยก็จะทำงานประสานกันตั้งแต่การรับสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จนถึงการขับของเสียออกจากร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ สาระที่เราจะพูดในวันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงกระบวนการย่อยอาหาร อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร การสร้างเสริมและก็ดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารมีหน้าที่เกี่ยวกับการย่อยอาหารนะคะ ก็คือการ digestive digestion การ absorption ก็คือการดูดซึม แล้วก็การ excretion ก็คือระบบช่วยย่อยนะคะ ออกจากร่างกาย ซึ่งกระบวนการย่อยอาหารเป็นการแปรสภาพของอาหารจากขนาดโมเลกุลใหญ่ให้เล็กจนเซลล์สามารถที่จะดูดซึมไปใช้ประโยชน์ในการสร้างเสริมซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย เราจะมาดูกันนะคะว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะ มันก็จะเริ่มต้นที่ฟันเนาะ teeth นะคะ เป็นอวัยวะที่แข็งแรงที่สุดนะคะ ซึ่งฟันของคนเรานี่มันมีแค่สองชุดเนาะ ได้แก่ ฟันน้ำนมจะมีอยู่ ยี่สิบ ซี่ ชุดที่สองก็คือฟันแท้ permanent teeth นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะมี สามสิบสอง ซี่เนาะ ฟันแท้ของเรานะคะ ซึ่งการทำหน้าที่นี่ก็จะแตกต่างกันไป แบ่งออกเป็น สาม ชนิดเนาะ ในฟันแท้ ชนิดแรกก็คือฟันหน้าหรือว่าฟัน ฟันกัดหรือฟันตัดเนาะ incision นะคะใช้กัดแทะอาหาร อันที่สองก็คือฟันเคี้ยว canine นะคะ อันนี้ใช้ฉีกอาหารเนาะ แล้วก็ฟันกรามหรือว่าฟันใหญ่ molar อันนี้จะมีลักษณะแบนกว้างใช้บดอาหารให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ฟันกรามน้อยนะคะ premolar อันนี้ก็ช่วยฉีกแบ่งแล้วก็ช่วยบดอาหารด้วยนะคะ อวัยวะต่อไปก็คือลิ้นหรือว่า tongue นะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่มีลักษณะเป็นแผ่นปกคลุมด้วยเยื่อบุเมือกลิ้นนะคะ จะช่วยในการคลุกเคล้าอาหารที่อยู่ในปากผสมกับน้ำลาย นอกจากนี้ยังทำหน้าที่รับรสของอาหาร โดยมีตุ่มรับรสหรือว่าต่อมรับรสอยู่มากบนพื้นผิวลิ้นนะคะ เรียกว่า papilla เนาะ โดยมีห้ารสก็คือรสหวาน รสขม รสเปรี้ยว รสเค็ม แล้วก็รสอร่อยหรือว่าอูนามินะคะ เมื่อเซลล์รับรสได้รับการกระตุ้นจนเกิดกระแสประสาทเนี่ยก็จะส่งไปที่สมองส่วน cerebrum นะคะอ่าแล้วก็จะแปลออกมาว่าเป็นรสอะไรนะคะอ่าอันนี้ก็คือตำแหน่งที่เราพูดเนาะ รสขมเนาะอยู่ที่โคนลิ้นเลยนะคะ ส่วนรสเปรี้ยวนะคะอยู่ด้านข้างนะกลางลิ้นนะคะ รสเค็มนะก็จะค่อนมาทางปลายลิ้น แต่ก็จะอยู่สองข้างนะ ส่วนรสหวานจะอยู่ที่ปลายลิ้นของเรานะคะ อันนี้ก็สรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่ารสชาติแต่ละรสเนี่ยทำไมถึงเค็มอ่าทำไมถึงเปรี้ยวทำไมถึงหวานทำไมถึงขมเนาะ เค็มเนี่ยเกิดจากเกลือที่มีไอออนบวกนะ อันนี้เมื่ออาหารเข้าไปตรงนี้ก็จะเกิดเกลือตรงนี้ก็ทำให้เค็มเนาะ ส่วนรสเปรี้ยวเกิดจากสารที่มีความเป็นกรดนะคะ ส่วนรสหวานเนี่ยก็เป็นพวกกรดอะมิโนบางชนิดนะคะ สารให้ความหวานเนาะ เช่นน้ำตาล แอลกอฮอล์ แล้วก็โปรตีนเนาะ ส่วนรสขมนะคะ อันนี้ก็เกิดจากสารอัลคาลอยด์นะคะ เช่นพวกคาเฟอีน พวกควินินต่างๆนะคะ อวัยวะต่อไปเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารก็คือต่อมน้ำลายนะคะ salivary gland นะคะ อันนี้จะประกอบไปด้วยมีมีขนาดใหญ่อยู่สามคู่นะคะ คืออยู่ที่บริเวณกกหูหรือข้างหูเราเนาะ ใต้ขากรรไกรแล้วก็บริเวณใต้ลิ้นนะคะ ซึ่งต่อมน้ำลายเนี่ยก็จะผลิตน้ำย่อยนะคะ เป็นเอนไซม์นะคะ อะไมเลส อันนี้ก็จะช่วยย่อยอาหารประเภทข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ โดยเขาก็จะย่อยคาร์โบไฮเดรตที่โมเลกุลใหญ่ๆ หรือว่าเป็นพวกโพลีแซคคาไรด์นะคะ ให้เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีโมเลกุลเล็กลงนะคะ หรือน้ำตาลโมเลกุลคู่ไดแซคคาไรด์นะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะดูดซึมได้ทั้งหมดนะคะที่ปาก อันนี้ก็ต้องผ่านกระบวนการย่อยคาร์โบไฮเดรตที่มี โมเลกุลเล็กที่สุดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะก็คือโมโนแซคคาไรด์แล้วก็ดูดซึมที่บริเวณลำไส้เล็กนะคะเขาก็จะต่อไปที่ลำไส้เล็กอีกทีหนึ่งนะคะอวัยวะต่อไปนะคะก็คือ pharynx หรือว่าคอหอยของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นท่อที่อยู่ระหว่างด้านหลังของช่องปากแล้วก็หลอดลมนะคะลักษณะจะเป็นคล้ายกรวยนะคะเป็นทางผ่านของอาหารแล้วก็ของเหลวจากปากไปสู่หลอดอาหารแล้วก็ยังเป็นทางผ่านของอากาศไปยังหลอดลมใหญ่และเป็นที่ช่วยให้เกิดเสียงด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของ pharynx นะคะตามภาพนะคะต่อไปนะคะอวัยวะต่อไปก็คือหลอดอาหารหรือว่า esophagus เป็นท่อกล้ามเนื้อเรียบผนังด้านในนี่บุด้วยเยื่อเมือกมีความยาวประมาณสิบนิ้วจะอยู่ต่อจากหลอดคอนะคะหรือว่าต่อจาก pharynx ยาวลงไปถึงกระเพาะอาหารแล้วก็ปลายของหลอดอาหารมีหูรูดนะคะอันนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้อาหารย้อนกลับเนาะอ่าก็จะเป็นหูรูดส่วนบนช่วยป้องกันไม่ให้อากาศผ่านลงสู่หลอดอาหารขณะที่เรากลืนอาหารถ้าลงไปพร้อมกันก็อาจจะเกิดการสำลักอาหารได้เนาะแล้วก็หูรูดส่วนล่างอันนี้ก็ป้องกันไม่ให้กรดจากกระเพาะอาหารเนี่ยผ่านเข้ามาในหลอดอาหารก็คือกรดไหลย้อนนั่นเองถ้ากรดไหลย้อนก็จะทำให้เกิดความแบบแสบเนาะยอดอกที่เขาเรียก heartburn นะคะอันนี้ก็ทุกข์ทรมานถ้าเราเกิดเนาะแล้วก็ส่วนปลายอันนี้ก็จะช่วยบีบไล่อาหารให้ลงสู่กระเพาะอาหารอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ esophagus นะคะต่อไปนะคะก็ stomach นะคะหรือว่ากระเพาะอาหารก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่กลืนมาจากปากก็จะลงมาสู่ตรงกระเพาะนะคะกระเพาะเนี่ยก็จะมีผนังด้านนอกเป็นกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงมากส่วนผนังด้านในเนี่ยก็จะมีเยื่อบุกระเพาะอาหารอยู่นะคะที่เยื่อบุกระเพาะอาหารนี้ก็จะมีต่อมน้ำย่อยที่สร้างน้ำย่อยออกมาเพื่อย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปโดยจะมีการมีกรดหรือว่ากรดเกลือหรือกรดไฮโดรคาร์บอลิกนะคะแล้วก็น้ำย่อยก็คือ gastric juice นะคะซึ่ง gastric juice นี้ก็ประกอบไปด้วยเอนไซม์นะคะเปปซินสำหรับย่อยประเภทโปรตีนให้เล็กลงเรนินสำหรับย่อยโปรตีนพวกเป็นน้ำนมนะคะไลเปสอันนี้ก็ใช้ในการย่อยไขมันนะคะแต่เอนไซม์ไลเปสเนี่ยมีน้อยนะคะไขมันจึงยังไม่ถูกย่อยให้หมดสิ้นที่กระเพาะอาหารจะต้องส่งต่อไปอีกนะคะกระเพาะอาหารเนี่ยจะดูดซึมอาหารได้น้อยมากกระเพาะอาหารนี้ก็จะส่งไปยังลำไส้เล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะมาดูนะคะ อวัยวะต่อไปก็คือลำไส้เล็ก เมื่อผ่านจากกระเพาะอาหารแล้วก็อาหารก็จะส่งมาที่ small intestine นะคะ หรือว่า intestine นั่นเองก็คือลำไส้เล็ก จะเป็นท่อกล้ามเนื้อที่ยาวนะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ฟุตนะ คิดว่าน่าจะยาวที่สุดในระบบย่อยนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือลำไส้เล็กส่วนต้น เรียกว่า ดูโอดีนัมนะคะ อยู่ต่อจากกระเพาะอาหาร อันนี้ยาวประมาณ สิบ นิ้วนะคะ ส่วนที่สองก็คือลำไส้เล็กส่วนกลาง เรียกว่าเจจูนัม อันนี้ยาวประมาณ แปด ฟุตนะคะ ส่วนที่สามก็คือลำไส้เล็กส่วนปลาย ไอเลียม ยาวประมาณ สิบสอง ฟุต ซึ่งลำไส้เล็กเนี่ยเป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหาร แล้วก็ดูดซึมอาหารมากที่สุด โดยลำไส้เล็กเนี่ยจะผลิตน้ำย่อยที่ใช้ในการย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ยังจะมีน้ำย่อยจากตับอ่อน แล้วก็น้ำดีนะคะ จากถุงน้ำดีเนี่ยส่งเข้ามาที่ลำไส้เล็ก เพื่อช่วยย่อยอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ไขมันโปรตีนที่ไม่สามารถย่อยได้หมดที่กระเพาะอาหาร ก็จะมาอยู่ที่ลำไส้เล็ก แล้วก็ถุงน้ำดีเนี่ยก็จะส่งมาช่วยย่อยอีกครั้งหนึ่ง ให้โมเลกุลนี้เล็กลง จนร่างกายสามารถที่จะดูดซึมนำไปใช้ประโยชน์ได้ อวัยวะต่อไปนะคะ เมื่ออาหารผ่านมาที่ลำไส้เล็กเสร็จก็ยังย่อยไม่หมดนะคะ ก็ยังจะมีสารอาหารตกค้างอยู่ อันนี้ก็จะมาที่ large intestine หรือว่าลำไส้ใหญ่ระดับหนึ่งเพื่อย่อยให้อาหารเนี่ยถูกดูดซึมไปได้หมดนะคะ ซึ่งลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นท่อที่มีความยาวประมาณ หก ฟุต อยู่ต่อจากลำไส้เล็กแบ่งออกเป็น สาม ส่วนเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแรกเรียกว่าซีคัม อันนี้ยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้ว ส่วนนี้จะมี vermiform appendix ก็คือมีไส้ติ่งต่ออยู่เนาะตามโครงสร้างโมเดลที่เราให้เห็นเนี่ยค่ะ vermiform appendix ก็จะอยู่ต่อจากซีคัมลงมา ส่วนนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะ ต่อจากลำไส้ appendix นี้นะคะ ก็จะเป็น colon นะคะ ซึ่งจะเป็นลำไส้ใหญ่ที่ยาวที่สุด ลำไส้ใหญ่ส่วนปลายนะคะ ก็เรียกว่า rectum นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่กากอาหารที่ย่อยเสร็จแล้วก็จะส่งส่งผ่านลงมาที่ rectum นะคะ ความยาวของ rectum เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะคะ จะเป็นลำไส้ตรงที่เขาเรียกว่าไส้ตรงนั่นแหละ ต่อจาก rectum ซึ่ง rectum นี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นกรวยมีปลายตีบแคบลงมาที่ anus anus ก็คือทวารหนักเนาะ อันนี้เมื่ออาหารถูกย่อยจนหมดสิ้นแล้วก็ส่วนนี้ก็จะบีบไล่กากอาหารให้ออกมาทาง rectum ซึ่งเรียกว่า feces หรืออุจจาระนั่นเองนะคะ ส่วน rectum ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของระบบย่อยอาหาร ซึ่งร่างกายก็ดูดซึมอาหารไป หมดสิ้นแล้วเหลือเป็นกากอาหารก็จะออกมาทางเรคตัมซึ่งเป็นบริเวณของส่วนปลายหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งเรคตัมที่เราพูดไปแล้วนะคะส่วนนี้จะยาวประมาณหกนิ้วโดยต่อกับตรงช่องทวารหนักที่เรียกว่า anal canal นะคะลำไส้ตรงนี่ก็จะทำหน้าที่เก็บของเสียที่เหลือจากการดูดซึมนะคะออกจากร่างกายแล้วก็ถูกขับออกมาทาง เรคตัมนะคะหรือว่า anus นะคะอวัยวะต่อไปเกี่ยวกับการย่อยซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายก็คือตับหรือว่าลิเวอร์นั่นเองนะคะตับนี้ก็จะเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่นะคะมีอยู่สองข้างตับเป็นอวัยวะภายในร่างกายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ภายใต้ชายโครงด้านขวาโดยมีซี่โครงเป็นเกราะกำบังมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมแบ่งออกเป็นสองส่วนเรียกว่าตับกลีบซ้ายและตับกลีบขวาก็คือโลบซ้ายและโลบขวามีสองโลบนั่นเองนะคะทำหน้าที่สะสมอาหารประเภทน้ำตาลเพื่อช่วยในการยังชีพของเราก็คือเป็นพลังงานนั่นเองแล้วช่วยในการเจริญเติบโตของเซลล์ต่างๆของร่างกายหน้าที่อันที่สองก็คือทำลายเชื้อแบคทีเรียหรือว่าสารพิษต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนสภาพยาที่เรากินเข้าไปเพื่อให้ออกฤทธิ์ต่ออวัยวะที่ต้องการผลิตน้ำดีแล้วเกลือน้ำดีซึ่งจัดเป็นหน้าที่หลักของเซลล์ตับจะเห็นได้ว่าตับเนี่ยเปรียบเสมือนโรงครัวใหญ่ของเรานั่นเองที่จะต้องช่วยในการคัดแยกอาหารไหนที่เป็นพิษหรือว่าเป็นขยะของร่างกายเขาก็จะกำจัดออกจะดูดซึมแต่ส่วนดีไปใช้ดังนั้นถ้าเรารับประทานอาหารที่คลีนสะอาดอันนี้ก็จะช่วยรักษาหน้าที่ของตับเราไว้ได้เนาะไม่รับประทานพวกแอลกอฮอล์หรือว่าอาหารที่เจือปนสารพิษต่างๆเข้าไปนั่นเองนะคะสำหรับหน้าที่ของตับอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยในการสลายโมเลกุลของไกลโคเจนเพื่อผลิตน้ำตาลกลูโคสสู่กระแสเลือดแล้วก็ช่วยในการสร้างไกลโคเจนจากน้ำตาลกลูโคสควบคุมเมตาบอลิซึมของไขมันนะคะโดยเฉพาะการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ผลิตสารที่เป็นปัจจัยของการแข็งตัวของเลือดก็คือ clotting time factor นั่นเองนะอันนี้เป็นหน้าที่สำคัญของตับเลยถ้าตับเสียหน้าที่ไปนะคะเลือดเราก็จะไม่แข็งตัวอันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายนะทำให้เราเจ็บป่วยด้วยนะเป็นบาดแผลอันนี้เลือดก็จะออกไม่หยุดดังนั้นตับจึงมีหน้าที่สำคัญในการที่จะสร้าง clotting factor ให้ร่างกายของเรานะคะแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการแปรรูปโมเลกุลของฮีโมโกลบินนั่นเองนะคะที่ได้จากการทำลายเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุไปแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งไปเก็บที่ม้ามเนาะเพื่อสร้างเป็น รงควัตถุน้ำดีหรือว่า bile pigment นั่นเอง ต่อไปอวัยวะที่สำคัญก็คือถุงน้ำดีหรือว่า gallbladder นะคะ gallbladder เนี่ยเป็นอวัยวะในช่องท้องที่ทำหน้าที่ในการเก็บสะสมน้ำดีหรือว่า bile นะคะเพื่อช่วยในการย่อยอาหาร โดยจะมีโครงสร้างที่ติดต่อกันกับตับ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ผลิตน้ำดีแล้วก็ลำไส้เล็กตอนต้นนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการปล่อยน้ำดีออกสู่ทางเดินอาหารนะคะ ถุงน้ำดีเนี่ยจะทำหน้าที่กักเก็บน้ำดีที่สร้างจากตับ แล้วก็ปล่อยน้ำดีออกไปสู่ลำไส้เล็กตอนต้น เพื่อช่วยในการกระจายไขมันให้เป็นเม็ดเล็กๆ ซึ่งจะมีน้ำย่อยจากตับอ่อนมาปนกับไขมันอีกครั้งหนึ่งที่เราได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่าการย่อยดูดซึมพวกอาหารที่มีไขมันสูงเนี่ยไม่สามารถย่อยให้หมดที่ลำไส้เล็กได้นะคะ ก็จะต้องมีน้ำดีนะคะ จากถุงน้ำดีเนี่ยมาช่วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อย่อยสลายไขมันให้เล็กลงได้ อ่ะต่อไปตับอ่อนนะคะ หรือว่าแพนครียสนะคะ อันนี้ก็เป็นอวัยวะที่ยาวประมาณ หกถึงเก้า นิ้วก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ แล้วก็กว้างประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง นิ้วครึ่ง ตับอ่อนอีกจะช่วยในการย่อยอาหารโดยผลิตน้ำย่อยเข้าสู่ลำไส้เล็กส่วนต้นด้วย ได้แก่น้ำย่อยพวกทริปซินนะคะ เพื่อช่วยย่อยโปรตีนให้มีขนาดเล็กลงนะคะ เป็นกรดอะมิโนนะคะ หรือว่าเรียกว่า amino acid ซึ่งร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ แล้วก็เอนไซม์ไลเปสเพื่อย่อยไขมันให้เป็นกรดไขมัน แล้วก็ fatty acid และกลีเซอรอล ซึ่งร่างกายสามารถนำไปใช้ได้นะ เอนไซม์อะไมเลสนะที่ช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่อ่ะสรุปกระบวนการย่อยอาหารนะคะ เมื่อเรากินอาหารเข้าไปในปาก ก็จะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้มีเล็กลงนะคะ จนสามารถกลืนลงไปได้สะดวก โดยมีน้ำลายเป็นตัวช่วยให้อาหารย่อย ให้นุ่มนะคะ ร่วมกับมีเอนไซม์อะไมเลส ช่วยย่อยอาหารจำพวกแป้งนะคะ อาหารจะลำเลียงผ่านคอหอยนะคะ แล้วก็หลอดอาหาร โดยบริเวณหลอดอาหารเนี่ยจะมีการบีบตัวของกล้ามเนื้อ เพื่อให้อาหารเคลื่อนลงสู่กระเพาะอาหาร เมื่ออาหารเข้าสู่กระเพาะอาหารแล้ว เอนไซม์เปปซินจะย่อยอาหารประเภทโปรตีนให้เป็นเพปไทด์นะคะ แล้วต่อมาอาหารจะถูกส่งต่อมาที่ลำไส้เล็ก การย่อยและการดูดซึมของอาหารส่วนใหญ่จะเกิดที่ลำไส้เล็ก โดยเฉพาะลำไส้เล็กส่วนต้น ซึ่งต้องอาศัยเอนไซม์จากลำไส้เล็กเองนะคะ และจากตับอ่อนใน การย่อยอาหาร ประเภทแป้งไขมันแล้วก็โปรตีน หลังจากนั้นร่างกายก็จะนำสารอาหารที่ดูดซึมไปใช้สร้างเสริมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย หรือเพื่อการเจริญเติบโตของร่างกายต่อไป เมื่อกากอาหารจากลำไส้เล็กลงสู่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่จะดูดซึมน้ำในอาหารออกอีกครั้งหนึ่ง เป็นการกรองสารอาหารอีกครั้งหนึ่งจนเหลือเป็นกากอาหาร ซึ่งก็จะถูกขับถ่ายออกทางทวารหนัก ในรูปแบบของอุจจาระต่อไป การที่เราจะทำให้ระบบย่อยอาหารของเรามีประสิทธิภาพนะคะ เราก็จะต้องรู้วิธีการสร้างเสริม และก็ดำรงประสิทธิภาพของการทำงานของอวัยวะย่อยอาหารนะคะ โดยนะคะ ให้กินอาหารที่ย่อยง่ายแล้วมีกากใยสูง ไม่กินอาหารรสจัดเกินไป หลีกเลี่ยงอาหารประเภทหมักดอง กินอาหารให้เป็นเวลา เคี้ยวอาหารให้ละเอียดแล้วก็กลืนนะคะ ดูแลสุขภาพปากและฟันของเราให้ดี เพราะถ้าฟันผุนะคะ หรือว่าเหงือกบวมเหงือกอักเสบ อันนี้ก็จะกระทบต่อระบบย่อยอาหารของเราได้ ด้านจิตใจก็ยังมีส่วนสำคัญนะคะ ต่อระบบย่อย ดังนั้นเราจะต้องทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส ถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา พักผ่อนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ งดดื่มชากาแฟแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอนะ เมื่อเกิดปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ ปรึกษาแต่เนิ่นๆจะได้รีบให้การดูแลรักษานะคะ ของเราก็คงจะสรุปได้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ